ไฟดูไฟ
กูไม่อยู่แล้วกูหนีอ้าวไอ้ปอไม่ตีกูอีกแล้วเหรอ ไอ้
เอาแบบผ่านหน้ากูไปเลยเว้ย
ปอ
มึงมีของอะไรบ้างอะ
มีแล้วแตงโมทุกอย่างเลย
แต่โม จบแล้วเว้ยแล้วมึงมีกรอบเพชรปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยปอไม่ ไม่มีอ่ะแต่กู
อ๋อโอเค
มีเบนลอต
เออไอ้เมื่อกี้กูก็มาเก็บของเว้ยแล้วเมาส์กูตกไอ้สัส
ต่อ
โอ้ยจบแล้วปอ มันได้แตงโมที่กูฟาร์มมาอ้าว
เอ้ยกูว่าเราคิดผิดมากเลยเว้ย <laughs> ที่เราวางเบสตรงนี้เว้ยแม่งมันไปเกิดข้างนอกเว้ยแล้วคนที่เดินไปมาจะโดนยิงเว้ย
อ่ะอ้าว ตายเฉยเลย
ไอ้
แล้วมึงตกโลกเลยเหรอฟุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยพิกลินนโมพิกลินช่วยด้วย
ที่ไหนวะ
ที่จุดเกิด พิกลิน
What
เนี่ยข้างหน้ากูอ่ะข้างหน้ากู
แอก
นี่
<laughs> กูหาที่มันเอาแบบบูมาไล่ตีเบสนั่นแหละ
นี่วัดเซาหลินเออตายตาย กู
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ปอเทพธิดาฟันน้ำนม
What
เนี่ยมันเป็นตัวเล็กแล้วมันมีปีกอ่ะ
เราต้องฆ่าบอสมันเว้ยเราต้องฆ่าบอสมันเว้ย
กูหาที่มึงเรียกว่าเทพธิดาฟันน้ำนมว่ะ
กูจะตายกูจะตายโอ้
เฮ้ย
ล่อมันออกมาล่อมันออกมาล่อมันออกมา
เออ
แล้วกูโดนเทพธิดาฟันน้ำนมไล่ตี
อะไรวะน่ะไอจูเนียร์แม่งชิวอยู่คนเดียวเลย
เทพธิดาฟันน้ำนม
ตายลำตายแล้ว
เฮ้ยกูมีโทเทมอันได
มึงเอา
เฮ้ย
มึงเก็บ
ไง
อ๋อแล้วมาให้ใช้กูเฉยเลยอ่ะ กูขอต่อสู้กับเทพธิดาฟันน้ำนมอยู่ไหนวะ
ใครตีกูวะ
ธิดาฟันน้ำนมอยู่ไหน เอ้ยเบนไล่ตีเบนไล่ตีอ่ะ
ทำไมกูตายในนี้ได้อ๋อมันออกมาข้างนอกแล้วโอ้
เทพธิดาฟันน้ำนมออกมา
เอาฟุกเอาไป โล่ไป
อะไรวะอะไรวะ
โอ้ติดไฟติดไฟติด ไฟ ไม่เป็นไรยังมีข้าวกินอยู่
กูไปเก็บไม่ได้เองล็อกมุมกูไว้
ปล่อยละ
อาชีพเรา100
กูไปแล้ว
วันในโลกของเมกาสกายกิจ
เฮ้ยนี่วันที่เรา9แล้วนะเว้ย
มัน ไอ้
เฮ้ยอ้าวโดนไฟเผาโดนไฟเผา
เยอะเกิน
ทำอะไรดีอ่ะ
แล้วใครมา
ทำอะไรดี
ฆ่าตัวตายเล่นกันดีกว่าทุกคน
กูรู้วิธีละ
โอเค
อะไรวะนะ
วิ่งเข้ามาเลยโอ้ไม่โคตรเยอะ
อะไรกันนี่รีบฟาร์มอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ฟาร์มเบด้วย
ไอ้มันกำลังตีเบสอยู่แล้วมันก็โดนคิว
มึงก็ใส่กรอบเพชรไปตีดิ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้มันไม่คุ้มเว้ย
เอ้ยเบสทำยาได้นะเว้ย
ไอ้ต้องแลกด้วยชีวิตกี่ชีวิตวะ
อันเดียวมึงตีได้แท่งเดียวมึงทำยาได้แล้วเว้ย
ตั้งพื้นกันตั้งหินมา
ปกปกเอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวกูช่วยไป
ไม่เอาเว้ยกูเป็นคนดี
เฮ้ยอะไร
ทำอะไรอยู่วะ
กูเป็นคนดีกูเป็นคนดี
มีทำฟาร์ม cobblestone ไว้จะได้มีบล็อกไปใช้
ทำอะไรอยู่วะ
กูเป็นคนดีกูเป็นคนดีเว้ย
นี่มึงจะวางทำไมเฮ้ย
อะไรใครมันวางอะไรวะ มึงวางอะไร ไม่ต่อยกูอีกแล้ว
นี่มึงทำอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย มึงแค้นอะไรกันมาวะเนี่ย
ก็ไม่ได้เกณฑ์กูนึกว่ามึงยังไม่ตาย
อยากได้กระดูกอยากได้กระดูกอยากได้กระดูกกระดูก
ยังไม่ตายก็ต่อยแล้วมีอะไร
มึงก็ทำฟาร์ม monster เออว่ะเรามี spawn เดี๋ยวอันหนึ่งตอนทำฟาร์มไม่นี่ได้เลยเว้ยสเกล
อยากได้ฟองกูได้อยากได้กระดูกอะกระดูก
ทำฟาร์มสเกลไง โอ้โห
ใน skeleton มา skeleton นี่อยู่ในสเกลนี่ไงสเกล
โอ้ยใครมันวาง
การเดียนวะ
ปอขอร้อง
เฮ้ยใครบางกาเดียนเนี่ยมึงเล่นอะไรเล่นอะไร
เนี่ยไม่จ้องกูไม่จ้องกูดูพลังชีวิต
เล่นอะไร เล่นอะไรเล่นอะไร
อ่าสปอนไง ฉลาดฉลาด
โอ้
จะทำฟาร์มไหมเนี่ยไอ้ขุดหินเร็วๆอ่ะต้องใช้ piston
เหี้ยมันเสกวิเทอร์สเลเกมตันเหรอวะไอ้เหี้ยเลยวะ
เนี่ยทำไมทำอะไรไม่คิดเลยวะโอ้
ต้องแกงแบงไงปอแล้วค่ายปอรัวเลย
โอ้ยเหี้ย
แทงมันแทงมันแทงมันเรื่อยๆความมันจะตาย
เกินไปไหมมือ
กูดักจุดเกิดเลยปอเลยปอเกิดตรงไหนกูดักจุดเกิดยังไง
กูจะเอาของมาโป๊กช่วยกูด้วยเลยช่วยด้วยช่วยด้วย
ของอะไรเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ช่วยไม่ช่วย คนไม่ดี
เออไม่ดีไม่ต้องช่วยอะไรอ่ะ
เฮ้ยโทษปีโทษกอง
อะไรโทษปี
กู
อะไรของ
โดยกอง
กูได้กูได้บีสปากูได้บีสวามซิมูเลเตอร์มา
มึง
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่เรือก่อน
ไอ้เหี้ยใครเสกอะไรเนี่ยอ้าว
อะไรวะน่ะ
มันจะเป็นลาวา อะไรวะ
อะไรวะเฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยปอยบาร์บีคิวเหรอ
เฮ้ยได้มาจากไหนวะน่ะ
กูไปเจอจากในกล่องมา
อ่า
อะไรอ่ะ
ตัว enchant เว้ยวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
โอเค ยาคู่ทำเตียแล้วไอ้เรียบร้อย
วาง
ละ สิ่งที่เราต้องการคือลาปีสเลย
ปุ้ง
มีลาปีสไหม มีลาปีสเลย
อ้าว
รีบขุดเพชรก่อน
พายเรือแล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้ก็ขัดขวางวิธีการตายโอ้ ยากจนมาก อ้าว
แล้ววีออกเกม
ยังไม่คิดกูเลย
เออว่ะเราก็ enchant ไม่ได้ดีวะถ้าเราไม่มี lapis
ไม่มีลาปีสแต่ลาปีสอยู่ไหนอะ
กูเห็นเลยนะกูเห็นนะอาวี
หรือมันต้องการให้เราไปแบบ The End โดยที่แบบเอ้ยหรือว่า The End มันจะเป็นอย่างนั้นอีกวะกูลืมเออว่ะ
อ่ะกูว่าน่าจะ
เป็นไปได้
กูว่ามันถึงเวลาแล้วว่ะ
ไอ้อะไอ้เรื่อง
ไปตี Enderman กันดีกว่า
เร็วๆกูจะฆ่าตัวตายจนกว่ามึงจะเปิดอ่ะ
โดดเงินโดด
เออมึงตายไปสัก100 รอบไป
ได้สอง
มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูโทรมา
ฟุกฟุกเอาเกาะไปใส่ครบเอาไปเอาเกาะไป
สาม
เนาะ โอเค
เกาะไปใส่ครบ
ไปใส่ในโบเอาคนไป survey คนเอาคนไป
ไป
โอ้ยกูเกือบตกโลก
survey ไป คน survey ก่อน นะ
ว้าว
ปล่อยมันไป survey ก่อน
ไม่เห็นเลยโอ้
โอ้โอเคเป็นดีเอ็นอะ
เป็น DN เป็น DN เป็น
ใครส่งให้กูแดกเนี่ย
DN ปกติเลยใช่ไหม
มันลอยอยู่ปะลอยอยู่ปะ
เย็บ ลอยอยู่ในอวกาศที่มีแต่เธอ
ไอ้เหี้ยปอไม่
ต่อไปเลยต่อบล็อกไปเลย
มีแต่เธอ
เอา
ไม่มีบล็อกเลย
ลามึง
เอาบล็อกมา
มึงบอกให้กูพีชีพไอ้
เฮ้ยไม่มันอยู่ในตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาบล็อกมาดิ เดี๋ยวบล็อกป่ะ
กำลังขึ้นไปไม่
ไม่ตอบบล็อกไปได้นะ
มึงไม่เอามึงกลับมึงตายแล้วไปเอาของที่บ้านก่อนเว้ยที่กูให้อ่ะหรือมึงมีของแล้ว
กูไม่ดาบเพชรอันเดียวอ่ะ
เอาแล้วก่ออ่ะเอาก่อไปด้วย
กูไม่อยาก
เอาให้เดี๋ยวกูไปให้นึงนึง
เดี๋ยวกูตายแป๊บนึงนโมเอาดาบเพชรไปกูฝากไว้
มึงไม่ต้องตายมึงไม่ต้องตายเดี๋ยวกูเอาของให้
ไม่ต้องตายรอปอรอปอรอปอ
เอองั้นกูเดินตามมึงแล้วกัน
เฮ้ยมาแล้วตึกสุดท้าย
อุ้ยอะไรวะน่ะ
This is my last war ตื้อดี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 
โอ้ย this is my kingdom
ดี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  เดี๋ยวมึงเอาบล็อกไปยังอ่ะมีไม้ยังอ่ะมีบล็อกยัง บล็อกต่ออะ
ไม่มันไม่ได้ลอยฟ้าอย่างนั้นมันอยู่ใต้ดิน
ไม่หมายถึงว่าบล็อกต่อขึ้นไปอ่ะ
อ๋อเอามานิดนึงเว้ย กูตี Enderman อยู่เว้ยกูไปมองหน้ามัน เฮ้ยมีเสียงมังกรสะท้อนด้วย
This is my last war
อย่า
ดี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  เฮ้ยไอ้มังกรวาร์ปได้ว่ะไอ้เหี้ยแค่
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อะไรวะน่ะ ใส่กรอบเพชรมันดีปกติใส่กรอบ enchant
เดี๋ยวเอาบล็อกเปลือกได้บล็อกอ่ะมีบล็อกป่ะ
วันไท
มึงขุดเลยไหมมึงมี
ม์
pickaxe ปะ
มี
ขุดเลยขุดตรงนี้แหละ
ไม่มีน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำว่ะ เดี๋ยว มึงให้ขุดมันให้มึงจะให้มันขุด
ง่าย
ไม่ end stone end stone
กูกด
เพราะโลกมัน
อย่าเข้าใกล้มังกร รอตีหมดก่อน ว่าแต่ตรงนี้แตกไปยังวะเนี่ยที่กูขึ้นมาตั้งนานไม่ใช่แม่งแตกแล้วอ๋อยัง
มีก้อนอยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยมังกรทำอะไรตรงนี้วะ
โอ้ my god ลืมวางบล็อกกันหน้า
แล้วกูตีมังกรได้กูตีมังกร
กูไม่ต้องกลัว Enderman มาตีกูเลย กูใส่หมวกฟักทองมาเลย
มึงมีอาหารป่ะ
อ่ะ
มีอาหารป่ะ
แตงโม24อัน
ว่ากูใช้เดอะโฟเมื่อกี้
แม่งก็จ้องกูอย่างเลยวะ
มันก็ชอบกูอะมันถ้ากูใส่หน้ากากฟักทองมันทำอะไรกูไม่ได้เลยเท่
Finish him
โอ้โหโว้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 หิวเหรอมันหิวเหรอ
เกมจบเกมจบเกม
ตีไม่ได้อ่ะ
โอ้
จบเกม
ตีกูกระเด็นไม่ได้กี้ดีนะกูกดน้ำทัน ไม่ได้กินกูหรอกไอ้ โง่
No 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 มันพ่นมังกรมันพ่นขี้มันพ่นขี้
โอ้ย
หลอดแล้ว
โว้ย
มันหนีไป
นี่มันก็วางน้ำมาดิน้ำอะใส่น้ำใส่นาน้องเลย
หันกูรู้มากเลย
มันกันกลัว
ใครมีอาหารอยู่เปล่าวะ
เฮ้ยมันจะลงมันจะลงมันจะลง บึ๊บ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 เดี๋ยว
เยอะเออ Enderman ละมอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวเด่นคงปัด้รถอ่ะ
เอามา โอ กระเด็น
มันติดมันติดมันติดแล้วมันติด แล้วมันติดแล้ว กู ปาหอกใส่แม่งเลย
ทางขึ้นแม่งโคตร advance
ตีตูดมัน
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มาไหนวะ
ตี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 
จีจี
ตี
อ้าวกูได้
ตีตายเว้ยตายเลยตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
โย
อะไรวะกูอีกแล้วเหรอ ทำไมกูไม่มาเจอทีมนี้แล้วไอ้เหี้ย
โย เวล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 อ่ะกูลงก่อนโอเคดีมาก
ไหนอ่ะ
ไอ้เดแมนมองหน้ากูอีกแล้ว
โอ้กูได้เวล
โอ
อ่ะ
้
68กูได้เวล68
แต่มึงเกมหมดทุกคนเลยมึงเกมหมดทุกคนเลยมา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 
นี่คือจบแล้วเหรอ
จบแล้วไอ้ห่ามามามึงเกมหมดทุกคนเลย
จบแล้วจบ กู กด skip ยังไงวะ skip skip skip
E D E S C S C S C
นโมไอ้อันนี้มันอยู่ตรงไหนวะที่เราไปอ่ะไอ้
เนี่ย
The End World อะไรอ่ะที่มันเป็น city อ่ะ มันเป็นเมืองอ่ะ
เรา
ไปตรง
ต้อง
เนี่ยเราไปตรงนี้ไง
เป็น End City อ่ะ ที่เราเรียกกันไปหาปีกอ่ะ
มันพังแล้ววะ
ตรงไหน
NCT พังไปแล้ว NCT พังไปแล้ว
โอ้ย TNT โอ้นี่ไง
บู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 
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรปะ
กูเห็นนี่ไอ้ว่ากูกลับดีนะโมกูอยากได้อยากโดน
อ่ะ
ทำไมวะ
ว่ากูกลับดีนะโมอยากได้อยากโดน
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
มีคนเสกนิวเคลียร์
นุก
นโมว่ากูกลับหน่อยนี่ไง
นุกอะ นี่กูทับ TNT ดีกว่าทับ TNT ไอ้มึงว่ากูกลับไปที่ฟุกดิเดี๋ยวไปหาเอ้ยนี่แหละ เริ่มเลยเว้ยฟุกเริ่มแรงบันดาลใจ
เดี๋ยวกู จัดการให้ เร็วๆวันละใจในตัวคุณ
ได้เลย
กู QSP กู QSP แล้วกู
ยี่ กู
QSP แล้วกูไม่อยู่ละ
ระเบิดอ่า
โอเคโอเคกูช่วยทุกคนไว้เว้ยกูช่วยคนทุกคนไว้เว้ย กูช่วยคนทุกคนไว้เว้ย
เฮ้ยแต่ระเบิดมันจะไม่ระเบิดนะเว้ยถ้าไม่มีใครอยู่อะ
บึ้มเลย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้
อะไรวะอะไรวะ
ไอ้กูเข้าโลกแล้วกูได้กลับมาที่เดิมเลยเว้ย กูยังไม่ได้ทำเลย
ที่ตกใจ นี่เว้ย
ทำไมมัน TNT ไม่โอ้โหมันจุดไฟละกูไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยมันลื่นนะเนี่ย
กูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละ
ช่วยกูถอย
เฮ้ยมันลื่นอยู่นะอ้าว
แล้วใครทับคิวกูอ่ะ
ไอ้
โอ้มันระเบิด เลยว่ะกูเด้เลย
อะไรกันวะเนี่ยมันแค้นแบบนี้กันเยอะ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อะไร เหี้ย
กูขาดเลย
กูเป็นรอบเดียว